สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมอยากจะชวนทุกคนคุยกันเรื่องหนึ่งที่ ถ้าคุณเข้าใจจริง ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปแบบกลับด้านเลย หัวข้อของเราคือ ไม่ใช่โชค แต่คือการกระทำชีวิตอยู่ในมือคุณ ประโยคนี้ฟังดูธรรมดา แต่จริงๆ แล้วมันทรงพลังมาก เพราะมันคือความจริงของโลกใบนี้ที่คนส่วนใหญ่รู้แต่ไม่ยอมรับ และคนส่วนน้อยยอมรับแล้วใช้มันสร้างชีวิตใหม่ทั้งชีวิต ตอนที่หนึ่งคนส่วนใหญ่คิดว่าชีวิตคือโชค แต่จริงๆ แล้วคือผลลัพธ์ของการกระทำล้วนๆ ลองสังเกตดีๆ นะครับ เวลาคนเห็นใครสักคนสำเร็จ มักพูดว่า เขาโชคดีจังเลย ได้งานดีๆ เขาโชคดีมีเงินลงทุน เขาโชคดีมีโอกาสเข้ามาในชีวิต เขาโชคดีเกิดในครอบครัวที่พร้อม แต่คุณรู้ไหมครับคำว่าโชคดีนี่แหละทำลายชีวิตคนมานักต่อนักแล้ว เพราะเมื่อคุณคิดว่าคนอื่นสำเร็จเพราะโชค คุณก็จะคิดว่าตัวเองไม่มีโชค แล้วคุณก็ไม่เริ่มทำอะไร และนี่คือเหตุผลหลักที่คนส่วนใหญ่อยู่ที่เดิมมานานหลายปี ไม่ใช่เพราะเขาไม่มีโอกาส แต่เพราะเขาไม่ยอมลงมือทำอะไรเลย ตอนที่สองความจริงคือ ชีวิตตอนนี้เท่ากับผลรวมของการกระทำเมื่อก่อน ผมอยากให้ทุกคนลองหลับตา สาม วินาที แล้วถามตัวเองว่า ชีวิตในวันนี้ของคุณสร้างมาจากอะไรคำตอบมีแค่หนึ่งเดียวครับ จากการกระทำของคุณเองในอดีต การเงินของคุณวันนี้มาจากนิสัยการใช้เงินในอดีต สุขภาพของคุณวันนี้มาจากการกินและออกกำลังกายของคุณ ความสัมพันธ์ของคุณวันนี้มาจากวิธีที่คุณพูดหรือปฏิบัติต่อคนอื่น อาชีพของคุณวันนี้มาจากสิ่งที่คุณเลือกเรียนรู้หรือไม่เรียนรู้ ทุกอย่างมาจากสิ่งที่คุณทำและสิ่งที่คุณไม่ทำ ไม่ใช่โชคครับ ไม่ใช่พรจากฟ้า ไม่ใช่คนอื่นกำหนด มันคือคุณล้วนๆ ตอนที่ สาม ตัวอย่างจริง คนสองคนสถานะเดียวกัน แต่ชีวิตต่างกัน ผมอยากให้ดูตัวอย่างง่ายๆ สมมุติว่ามีคนสองคนรายได้เดือนละ หมื่นห้าพัน เท่ากัน อาศัยในพื้นที่คล้ายๆกัน การศึกษาใกล้เคียงกัน คนที่หนึ่งใช้เงินหมดทุกเดือน ไม่สนใจความรู้เรื่องเงิน เมื่อมีเวลาว่างใช้ไปกับความบันเทิงทั้งหมด พูดเสมอว่าเงินเดือนเท่านี้ใครจะเก็บได้ ผ่านไป ห้า ปี ชีวิตเขาก็อยู่ที่เดิม หรืออาจจะแย่กว่าเดิมด้วยซ้ำ เพราะมีหนี้บัตรเครดิต คนที่สอง เริ่มเก็บเงินเดือนละ ห้าร้อย บาทก่อน เริ่มฟังพอดแคสต์เรื่องเงิน ทำความเข้าใจกองทุนรวมแบบง่ายๆ ใช้เวลาว่าง ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีต่อวัน หาความรู้ใหม่ พูดเสมอว่าเริ่มน้อยๆ ก็ยังดีกว่าไม่เริ่ม ผ่านไป ห้า ปี เขามีเงินเก็บหลักหมื่นถึงหลักแสน และที่สำคัญที่สุด เขามีทักษะใหม่ๆ ที่ทำเงินได้มากขึ้น ถามจริงๆ ครับ สองคนนี้ต่างกันตรงไหน ไม่ใช่โชคครับ ไม่ใช่พรสวรรค์ ไม่ใช่ว่าคนหนึ่งรวยกว่าอีกคน แต่ต่างกันแค่คำเดียว การกระทำ ตอนที่ สี่ ทำไมคนถึงชอบโทษโชค เพราะการโทษโชคง่ายกว่าการโทษตัวเอง มันสบายใจกว่า มันไม่ต้องเปลี่ยนแปลง มันไม่ต้องทำอะไรยากๆ แต่ชีวิตจริงคือ ถ้าคุณไม่ลงมือทำ ชีวิตก็จะให้แต่ผลลัพธ์แบบเดิมๆ คุณฝันอยากมีเงินเก็บ แต่ไม่เคยเริ่มเปิดบัญชีออมเงิน คุณฝันอยากเป็นนายตัวเอง แต่ไม่เคยเรียนรู้ skill เพิ่มสักอย่าง คุณฝันอยากเปลี่ยนการเงิน แต่ยังใช้เงินแบบคนเดิมทุกวัน แล้วคุณก็พูดว่า ผมไม่มีโชค ไม่ใช่ครับ คุณไม่มีการกระทำต่างหาก ตอนที่ ห้า ชีวิตคุณจะเปลี่ยนจริง ก็ต่อเมื่อคุณรับผิดชอบทุกอย่าง นี่คือกฎเหล็กของคนสำเร็จทุกคน เขาไม่โทษโชค เขาไม่โทษฟ้า เขาไม่โทษคนอื่น เขาไม่โทษเศรษฐกิจ และเขาไม่โทษอดีตของตัวเอง เขาพูดคำเดียว ฉันรับผิดชอบชีวิตตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์และเมื่อคุณกล้ารับผิดชอบ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนทันที เพราะคุณจะเห็นว่า ถ้าอยากมีเงินมากขึ้น คุณต้องลงมือเรียนรู้ ถ้าอยากเก่งขึ้น คุณต้องฝึก ถ้าอยากสุขภาพดี คุณต้องขยับร่างกาย ถ้าอยากชีวิตดีขึ้น คุณต้องเริ่มทำอะไรบางอย่างในวันนี้ ชีวิตของคุณอยู่ในมือของคุณ ไม่ใช่ในมือของโชคชะตา ตอนที่ หก หลักสามขั้นเปลี่ยนชีวิตเริ่มได้ทันที ผมสรุปให้ สาม ข้อกลั่นจากประสบการณ์จริง ถ้าคุณทำทั้ง สาม ข้อนี้ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนแน่นอน ขั้นที่ หนึ่ง เปลี่ยนความคิดจากโชคเป็นการกระทำ ทุกครั้งที่คุณอยากบ่นว่าไม่มีโชคเลย ให้เปลี่ยนเป็น โอเค งั้นฉันต้องลงมือทำอะไรสักอย่าง ประโยคเดียวนี้เปลี่ยนชีวิตคนมาแล้วเป็นพันเป็นหมื่นคน เพราะมันพาคุณกลับมาที่สิ่งที่คุณควบคุมได้ ขั้นที่ สอง เริ่มเล็กให้เร็วไม่ต้องรอพร้อม อย่ารอเก่ง อย่ารอรวย อย่ารอมีเวลา อย่ารอมีอุปกรณ์ครบ อย่ารอให้ใครมาช่วย เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ที่คุณทำได้ทันที เช่น เก็บเงินวันละ ยี่สิบ บาท อ่านหนังสือวันละ สิบ นาที ออกกำลังกายวันละ ห้า นาที เรียนรู้ skill ใหม่วันละ หนึ่ง บท ดี ซี เอ เดือนละ ห้าร้อย บาท การเริ่มเล็กดีกว่าการไม่เริ่มล้านเท่า ขั้นที่ สาม ทำต่อเนื่องไม่ต้องเร็วแต่ต้องสม่ำเสมอ ความสำเร็จไม่ได้ต้องการคนเก่ง มันต้องการคนที่ทำซ้ำ คุณไม่ต้องเปลี่ยนชีวิตใน หนึ่ง วัน แค่เปลี่ยนวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็พอแล้ว จำไว้ประโยคนี้นะครับ ความสม่ำเสมอชนะความเก่งเสมอ ตอนที่ แปด ตัวอย่างเปลี่ยนชีวิตของจริงจากคนธรรมดาเหมือนพวกเรา มีเหตุการณ์หนึ่งที่ผมอยากเล่าให้ฟัง เป็นเพื่อนผมเอง คนธรรมดามากๆ รายได้ สองหมื่น บาทตอนเริ่มต้น เขาบอกผมว่า ผมอยากมีเงินเก็บ แต่ผมไม่มีโชคเลย ผมตอบกลับเขาว่า ไม่ใช่โชค แต่คือการกระทำ เขาเริ่มเก็บวันละ ยี่สิบ บาท เริ่มเรียนรู้กองทุนแบบง่ายๆ เริ่มฝึกทำงานเสริมออนไลน์วันละ สามสิบ นาที ปีแรกเขาเก็บได้หมื่น ปีที่สองเขามีรายได้เสริมเดือนละ สามพัน บาท ปีที่สามเขามีเงินลงทุนหลักแสน ปีที่สี่เขามีรายได้รวม ยี่สิบห้าถึงสามหมื่น บาทต่อเดือน จากคนที่บ่นว่าไม่มีโชค กลายเป็นคนที่สร้างโชคเองได้ เพราะเขารู้ความจริงข้อเดียว ชีวิตฉันอยู่ในมือฉันเอง ตอนที่ เก้า ถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิตนี่คือสิ่งที่ต้องทำวันนี้ ผมอยากให้คุณตอบตัวเองด้วยประโยคนี้ครับ วันนี้ฉันจะลงมือทำอะไรที่ชีวิตในอีก ห้า ปีข้างหน้าจะขอบคุณฉัน อาจจะเป็นการเปิดบัญชีกองทุนแรกในชีวิต การเริ่มอ่านหนังสือการเงินครั้งแรก การหยุดซื้อของฟุ่มเฟือย การเขียนเป้าหมายใหม่ การเริ่มออกกำลังกาย การเริ่มวางแผนอาชีพใหม่ หรือแค่การเริ่มเชื่อว่าฉันทำได้ มันไม่ต้องยิ่งใหญ่ มันแค่ต้องลงมือทำ เพราะผลลัพธ์ในอนาคตเท่ากับการกระทำวันนี้ ตอนที่ เก้า สรุปหัวข้อวันนี้ วันนี้ผมอยากให้คุณจำ ห้า ประโยคนี้กลับไปนะครับ หนึ่ง ความสำเร็จไม่ใช่เรื่องของโชค แต่คือผลของการลงมือทำซ้ำๆ สอง ชีวิตตอนนี้เท่ากับผลของการกระทำในอดีต สาม เริ่มเล็กๆ แต่เริ่มวันนี้ดีกว่าใหญ่แต่ไม่เคยเริ่ม สี่ ความสม่ำเสมอเท่ากับอาวุธลับที่เปลี่ยนชีวิตได้จริง ห้า ชีวิตคุณอยู่ในมือคุณเสมอ ไม่ใช่อยู่ในมือโชคชะตา ถ้าคุณกล้าเริ่มวันนี้ อีกหนึ่งปี คุณจะไม่เชื่อสายตาตัวเองเลยว่าชีวิตเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ ปิดท้ายพลังที่แท้จริงอยู่ในตัวคุณเอง ก่อนจบผมอยากจะฝากประโยคหนึ่งไว้ให้คิด ชีวิตเราไม่ได้ดีขึ้นเพราะโชค แต่ดีขึ้นเพราะการลงมือทำเล็กๆ ทุกวัน ถ้าวันนี้คุณพร้อม ถ้าวันนี้คุณตั้งใจ ถ้าวันนี้คุณเลือกจะทำแทนรอ ผมรับรองว่าชีวิตคุณจะเปลี่ยนจริง เร็วกว่าไฟป่าลามภูเขา แล้วแรงกว่าที่คุณเคยคิดว่าทำได้ เพราะสุดท้ายแล้ว ไม่ใช่โชค แต่คือการกระทำชีวิตอยู่ในมือคุณ